โอเคนะครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาในเกมของ Dragon Ball Z Dokkanbattle อีกแล้ว และวันนี้วันที่เรารอกันมาอย่างยาวนานก็มาถึงนะครับผมนะ Dokkanbattle นะครับ เจ็ด ปีเซิร์ฟเวอร์ จี บี เริ่มแล้วนะครับผมเริ่มวันนี้เลยนะครับ วันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด ก็กิจกรรมแคมเปญต่างๆของช่วงแรกๆเนี่ยมาแล้วด้วยนะครับผมซึ่ง ตื่นเต้นนะ คือตอนแรกคิดว่าจะไม่ตื่นเต้นขนาดนี้แหละคือแบบเราก็รู้ไปแล้วมีอะไรมาบ้างไงเออเซิร์ฟเวอร์ Japan ก็เห็นไปแล้ว แต่พอมันมาแบบพอมันมาเอาเข้าจริงๆแล้วอ่ะก็ตื่นเต้นมากๆเหมือนกันนะเออ นะจริงๆเลยนะครับผมนะ ซึ่งมาเดี๋ยวผมจะมาทำการอัปเดตข่าวสารของกิจกรรม เจ็ด ปีช่วงแรกๆแล้วก็ อ่าเปิดกาชาตั๋ว เจ็ด ปีแบบธรรมดาด้วยนะที่เป็นเป็นตู้ตั๋วให้เราเปิดที่เราเก็บตั๋วฟรีมาตั้งแต่เริ่มต้นอ่ะเออไอตั๋วเนี้ยนะเดี๋ยวมาเปิดกันนะครับผมมีร้อยกว่าใบมั้งอืมนะฮะซึ่ง อย่าให้เสียเวลาเลยดีกว่าเรามาดูการกิจกรรมแคมเปญของรอบนี้ครับเจ็ดปีว่ามีอะไรกันกันบ้าง <laughs> พูดรู้พูดลิ้นพันและตื่นเต้นจัดนะฮะมา อันนี้ผมแอบเข้ามาดูแล้วนะว่ามีอะไรบ้างเข้ามา login บ้างแล้วแหละแต่ก็ไม่ได้อะไรกับการเล่นอะไรเลยครับแค่มาดูข่าวสารเฉยๆนะซึ่งนี่ครับเจ็ดปีครับโกคูเบต้าจากภาค จี ที แล้วก็ภาคซูเปอร์นะร่างสี่ร่าง God ตามนัดหมายนะครับผมนะมาแล้ว แล้วจะมีการบอกว่าในกิจกรรมเจ็ดปีเนี่ยจะมีตั๋วอยู่สามรูปแบบนะครับผมก็คือตั๋วเจ็ดปีธรรมดาตั๋วอันแรกอันนี้คือเอาไว้เปิดกาชาปกติก็คือกาชาเมื่อกี้ที่ผมให้ดูไปนะครับผม ซึ่งไอกาชาปกติเมื่อกี้เนี่ยมันมี แอล อาร์ แอบอยู่ในตู้ด้วยซึ่งหมายความว่าถ้าคุณดวงดีคุณได้ แอล อาร์ คุณก็คุ้มแล้วเพราะตู้ไอตั๋วเนี่ยคือตั๋วฟรีเลยนะครับไม่ต้องไปทำอะไรเลยคือตู้ตั๋วฟรีเฉยๆแค่ได้ แอล อาร์ ก็ถือว่ากำไรแล้วนะครับต่อไปตู้ตั๋วเจ็ดสิบเจ็ดตัวนี้อันนี้อ่าตัวที่สองตัวนี้จะสามารถได้จากการทำ mission ของเจ็ดปีตลอดทั้งกิจกรรมสาม part นะครับผม part หนึ่ง part สอง part สามนะ ซึ่งมันจะมาทยอยทีละ part นะมันจะไม่มาให้เราได้เก็บครบทุกตั๋วใน part แรกนะครับเกมมันจะให้เราเก็บใน part สามแล้วมันจะได้เปิดกาชาได้นะครับผมซึ่งไอกาชาตั๋วเจ็ดสิบเจ็ดตัวเนี่ยมันการันตีการันตี แอล อาร์ นะครับสามตัวเลยนะต่อไปตั๋วลุงตัวที่สามตัวนี้คือเป็นตั๋วขอบคุณนะ Ton of Thanks Summon Ticket อันนี้ก็ได้จากการอ่า login bonus หรือเปล่าใช่ไหมอืม นี่ผมจำไม่ได้ว่ามันได้จากอะไรแต่ว่ามันจะได้ได้ใช้นะครับ ตั๋วลุงเนี่ยจะได้เก็บไว้ใช้ใน part สองก็คือตอนตู้ แอล อาร์ เหรียญเหลืองมาก็คือโกคูไคโอเคนกับเบกาต้าบุกโลกนะครับก็เราสามารถเก็บตั๋วลุงเนี่ยไปเปิดตู้ แอล อาร์ ก็ได้หรือว่าจะเป็นตู้เจ็ดปีก็ได้เหมือนกันนะซึ่งตัวนี้ดีมากๆนะครับนะประมาณนี้ทีนี้มาดูอัปเดตข่าวสารดีกว่านะครับผมอย่างแรกเลยเวลาคุณเข้าเกมเนี่ยคุณจะได้เห็น teaser trailer ของเจ็ดปีนะครับที่เราเห็นไปแล้วในเซิร์ฟเวอร์ Japan แล้วกลับมาดูใหม่อีกครั้งเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งก็เป็น trailer ที่ดีงามมากๆนะครับผมดูซ้ำยังรู้สึกตื่นเต้นเลย รู้สึกประทับใจนะครับ แล้วก็จะมีการ add นะครับ add special title แล้วก็อีเวนต์มาที่เป็นอีเวนต์เป็นป้ายอ่ะ ป้ายชื่อของโปรไฟล์เราอ่ะ add เข้ามา ป้ายใหม่เอาง่ายๆนะครับ นะ แล้วก็นี่เริ่มของจริงแล้วนะ Grand Dokkan login bonus นะครับผมนะ Ton of Thanks เจ็ด year anniversary ก็เป็น login bonus นั่นแหละ ซึ่งก็จะแจกเพชรทีละสามเม็ดต่อวันเลยแหละใช่ไหม ซึ่งมันแจกเยอะมากถ้าเรานับแบบทุกเดือน นับเป็นเดือนหนึ่งเต็มๆก็ได้เพชรเยอะจากการ login เหมือนกันนะครับผมนะ เพื่อความชัวร์ผมเช็คดูว่ามัน login bonus ได้วันละกี่เพชร น่าจะสามเพชรนั่นแหละสามหรือสี่สามอ่ะเออสามเพชรนะครับผมประมาณนี้นะ ซึ่งในการ login วันแรกของเกมในช่วง เจ็ด ปีเนี่ยครับ จะได้เลยนะครับ อันแรกๆเนี่ยก็คือ Dragon Stone สีแดงที่เอาไว้แลกตัวละครยุคเก่าได้อันนี้นะก็คือ God Dragon Stone แล้วก็ Dragon Stone ที่แบบเป็นใช้เปิดกาชาปกติเลยอ่ะ ได้เลยครับ เจ็ดสิบเจ็ด เพชร แบบ login ครั้งแรกได้เลย เจ็ดสิบเจ็ด เม็ดเลยแบบฟรีๆ คือแบบให้มาเยอะมาก แล้วก็ Special Ticket Summon ก็คือตั๋ว เจ็ดสิบเจ็ด ตัว แอล อาร์ นะครับ ได้มา เจ็ด เจ็ด ใบนะครับใน login วันแรก ซึ่งก็ให้เรา login เข้าไว้นะครับ จะได้มา เจ็ด ใบก่อนขั้นต่ำนะ ซึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากันในการทำ mission ต่างๆของกิจกรรมนั่นแหละนะ แล้วก็มีตัวฟรีโกคูเบกาต้าฉลอง เจ็ด ปีนะครับผม ตัวโลโก้เกมนะ อืม นั่นแหละ ซึ่งในระหว่างเดียวกันเนี่ยการ login แต่ละวันจะได้ตั๋วมาด้วยนะ ตั๋วเปิดกาชาธรรมดาทีละหนึ่งใบนะครับ อ่า มาต่อ ต่อไปก็คือเป็น Special Mission นั่นแหละนะครับ นี่ mission part แรก ได้เพชรได้ตั๋วได้อะไรก็ว่ากันไปนะครับ อย่างว่าครับมันจะมีอยู่สาม part นะให้เราเก็บไปก่อนนะครับผม แล้วก็นี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ เป็น Co-op Campaign นะ ทีม Co-op Campaign เหมือนจะเป็น mission ในการทำ Co-op ต่างๆ อะไรนะ ตรงนี้ อืม นะครับผม มันก็ไม่ได้ real time หรอก เป็นแค่การทำ Co-op Mission อะไรของมันเฉยๆ ซึ่งผม ผมไม่ค่อยรู้เรื่องระบบนี้เท่าไหร่นะ <laughs> นะ แล้วก็นี่ต่อไปครับผมนี่ถือว่ามาเร็วกว่าที่เราคาดเอาไว้นะครับ ก็คือตู้ เจ็ด ปีนะครับผมโกคูเบจิต้านะ ตู้ เจ็ด ปีจะมาวันพรุ่งนี้นะครับ ก็คือวันที่ แปด เดือน เจ็ด ตอนแรกเขาว่าจะมาวันที่ เก้า เดือน เจ็ด ไง แต่อันเนี้ยเกมเขาประกาศมาแล้วว่ามาวันที่ แปด วันพรุ่งนี้นะครับผมอีกแค่อึดใจเดียวเท่านั้นทุกคน อีกแค่อึดใจเดียวจะมาแล้ว <laughs> อดทนรอพรุ่งนี้ไปก่อนนะ ข้ามไปวันพรุ่งนี้เลยได้ไหมแบบหลับหลับยาวถึงวันพรุ่งนี้เลยได้ป่าวะ เออ นะ นั่นแหละ เจ็ดปีจะมาพรุ่งนี้นะครับผมรวมไปถึงด่านอีเวนต์ด้วย ถ้าด่านอีเวนต์ได้มาก็คือเก็บเหรียญไม่ได้ ต้องมาคู่กันอยู่แล้วนะครับผมนะ แล้วก็อันนี้ อันนี้เป็นกาชาเจ็ดสิบเจ็ดตัวแบบไม่ใช้ตั๋วนะเออนะแบบไม่ใช้ตั๋วคือใช้เพชรในการเปิดอะถ้าใครเพชรเยอะแบบว่าสายป่าสายเปย์หน่อยเปิดเลยสามร้อยเม็ดก็แล้วแต่อาจจะได้นะครับแต่ผมแนะนำว่ารอเปิดตู้เจ็ดปีให้มันได้ก่อนแล้วค่อยมาเปิดตู้นี้ทีหลังเพราะถ้าเปิดตู้นี้เลยเราเสียไปเลยนะสามร้อยเม็ดฟรีๆนะครับมันก็แล้วแต่คนแหละแต่คือมันจะเสียสามร้อยเม็ดเลยไงคือเราไปเปิดตู้เจ็ดปีให้ได้ก่อนแล้วค่อยมาตามมาด้วยตู้นี้เพราะเราถ้าเราไปเปิดตู้นี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราไปเปิดเจ็ดปีแล้วเพชรไม่พอในการที่จะเปิดหาได้นี่คือก็แอบเครียดเหมือนกันนะครับผมดังนั้นก็ถ้าใครไม่รีบมากก็อดทนรอไปเถอะนะครับผมมันไม่ได้ไป ไหนอยู่แล้วนะครับมันจบจนถึงกิจกรรมเจ็ดปีอะตู้เนี้ยนะครับผมอืม แล้วก็นี้ตู้ตั๋วปกติที่เราได้ดูไปนะตู้ตั๋วฟรีเจ็ดปีนะครับผม แล้วก็อันนี้เพชรที่เราเก็บมานะครับที่เราที่ผมบอกว่ามันจะเป็น Special Mission นับถอยหลังไล่สู่เจ็ดปีแบบหนึ่งเดือนเต็มๆอ่ะไอ้ mission ที่ทำกับพวกท่านอาจารย์อะไรทั้งหลายอะครับที่เราทำมาตลอดทุกสัปดาห์เจ็ดสัปดาห์ด้วยกันเนี่ยก็เราสามารถเอาแร่ของ Dragon Stone นะไปแลกเป็นเพชรได้แล้วในตอนนี้ในร้านบาบาช็อปก็คือร้านป้านะครับผมนะ อืม นะนั่นแหละก็ไปแลกกันได้นะครับถ้าใครมีครบก็ได้ไปเลยเจ็ด เจ็ดเม็ดอีกฟรีๆอีกหนึ่งรอบนะ คือถ้าเราโอ้โหทำ mission ครบแล้วก็ login ครั้งแรกของเกมนี่คือได้เพชรร้อยกว่าเลยอะเยอะจัดๆนะต่อไปก็คือเหรียญเจ็ดปีนะครับผมนะใช่ไหม ใช่ครับเป็นเหรียญเจ็ดปีซึ่งเหรียญเจ็ดปีก็เป็นเอาไว้แลกของต่างๆก็คล้ายๆกับทุกๆปีที่ว่าจะเป็นเหรียญของปีนั้นๆเหรียญสามปีเหรียญสี่ปีเหรียญห้าปีเลยก็ว่านไปเอาไว้แลกของในร้านป้าได้ ของที่ให้แลกก็เป็นพวกแบบตัวละครฉลอง ฉลองปีที่มันเป็นตัวละครตัวฟรีของโลโก้ปีต่างๆอะไรเงี้ยหรือว่าตัวละครที่มัน collab ที่มันเอ่อแข่งกันสองเซิร์ฟของช่วง Worldwide นะครับที่มันแจกฟรีก็เอาไปแลกได้พวก item พวกลูกแก้วในการอัพเส้นทางการ์ดปูอะไรแบบเนี้ยแลกได้หมดเลยครับพวกของที่มันเอาไว้ใช้ประโยชน์ได้อะไอเหรียญเจ็ดปีเนี่ยเอาไว้ใช้แลกได้เลยนะครับผม ซึ่งเหรียญเจ็ดปีก็จะได้จากพวกการทำ mission ต่างๆอะไรก็ว่าไปในกิจกรรมมาแหละนะครับผมนะต่อไปก็คือเอ่อ Dragon Stone สีแดงที่เราเอาไว้แลกพวกตัวละคร อี ซี เอ ยุคเก่านะครับผมนี่ก็ได้ฟรีๆนะไม่ต้องเติมก็ได้อันนี้สายฟรีก็มีได้เหมือนกันนะครับนะต่อไปก็เป็นก็ Dragon Stone นะครับเป็น premium Dragon Stone สีม่วงนะฮะอันนี้เป็นของสายเติมนะต้องเติมแพ็คพันห้าบาทอ่ะพันห้าหรือพันเก้าว่าพันพันห้าอะไรนะพันห้าบาทได้เพชรร้อยเม็ดแล้วก็เพชรสีชมพูอีกหนึ่งอันเอาไว้แลกตัวละครแคทได้อะไรอย่างนี้นะครับผมอืม นะก็แล้วแต่นะครับใครสายเปย์ก็สามารถจัดได้นะครับ เพชรลดราคานะครับผมซึ่งเจ็ดปีเนี่ยเพชรลดราคาเยอะอยู่นะ มีอยู่แพ็คหนึ่งมั่งได้ห้าสิบเม็ดภายในแค่จ่ายแค่ร้อยกว่าบาทร้อยห้าสิบบาทนะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่หายากมากปกติมันจะไม่ถูกขนาดนี้ <laughs> แพ็คนั้นน่ะนะ ต่อไปก็คือ Ultimate Fighter Pack อันนี้คือแพ็คสายเติมมาแต่ไม่รู้มันจะได้อะไรบ้างนี่ผมไม่ได้ดูเลยนะเออถ้าใครสนใจก็ไปลองดูได้นะครับมาวันที่แปด น่าจะเป็นตั๋ว อืม ตั๋วเจ็ดปีป่ะวะ Ultimate Fighter Pack เนี่ยเออนะครับ อ่าต่อไปก็เป็น Limited Time Special นะครับก็คือเป็น Daily Capsule ก็คือไอเพชรรายเดือนนะครับผมนะใครเคยเล่นเกมกาชาต่างๆน่าจะรู้กันดีก็จะมีระบบในการเติมเงินเพื่อได้รับเพชรรายรายเดือนได้รับทุกวันทีละสามเม็ดอะไรก็ว่าไปซึ่งในรอบเนี้ยมันกลับมาขายแบบพิเศษนะเป็นแพ็คใหม่เลยก็คือแพ็คลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปกติเนี่ยไอแพ็ค Daily Capsule สามสิบวันที่มันได้วันละสามเม็ดอะราคาปกติอยู่ที่ประมาณสามร้อยสี่สิบเก้าบาทมั้งซึ่งในการฉลองเจ็ดปีเนี่ยเขาได้เอาแพ็คเนี้ยมาขายแยกโดยการลดราคาครึ่งหนึ่งก็คือจะเหลือประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทจากสามร้อยกว่าบาทนะครับซึ่งถือว่าถูกขึ้นเยอะซึ่งถ้าใครเติมเลยเนี่ยมันก็ได้เป็นแพ็ค เอ่อแพ็คเพชรวันละสามเพชรตลอดทั้งเดือนในเจ็ดปีนี้เลยก็ถือว่าเอามาขายได้ดีมากๆนะใครสนใจก็ไปเติมได้นะร้อยกว่าบาทตอนนี้นะถ้าเรารวมมาแล้วก็คือได้เพชรประมาณเก้าสิบห้าเม็ดรวมล็อกอินทุกวันแล้วนะครับห้ามพลาดในการล็อกอินต่างๆถ้าใครอยากเติมก็เติมได้นะครับ นั่นแหละนะแล้วก็นี่ก็เป็นกิจกรรมนะครับผมโพสโซเชียลมีเดียให้กับให้ เอ่อ Twitter หรือว่า ไลน์ อะไรเงี้ยถ้าเราไปแชร์ลง Twitter หรือ ไลน์ ก็จะได้เพชรมาตอบแทนนะครับผมอะไรอย่างนั้นนะ อันนี้กาชาการ์ดปู่นะครับข้ามไปไม่มีอะไรมากอันนี้ก็เป็นพวกอีเวนต์ตัวฟรีต่างๆนะครับในเจ็ดปีนี้บูมากับเบต้านะครับโกคูกับจีจี้แล้วก็โกฮังโกเทนแล้วก็ทังไอด่านที่สามอ่ะโกฮังโกเทนทังอาจจะได้ อี ซี เอ แล้วก็ได้เป็นตัวขั้น แอล อาร์ ด้วยในช่วง part สอง part สามนะครับส่วนโกคูกับเบต้าพวกนี้ก็เป็นตัวละครตัวฟรี ที ยู อาร์ ปกติที่ได้รับการ อี ซี เอ เหมือนกันนะครับในช่วง part สามมั้งอืมก็รอกันได้นะครับฟาร์มฟาร์มไปก่อนเนาะ มันจะมาเป็นทีละ part นั่นแหละนะ part แรกก็ให้ฟาร์มตัวขั้น ยู อาร์ ไปก่อน part สองเป็น ที ยู อาร์ part สาม อี ซี เอ อะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าต่อไปเป็นด่าน Limit Time Limited Limited Event ก็คือเก็บ skill orb นะครับนะเป็นด่านรายวันเนาะให้เราได้ลงไปเล่นเก็บ skill orb ให้กับพวกโกคูเบต้า อะไรแบบนั้นนะแล้วก็อันนี้เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของเจ็ดปีเลยก็ว่าได้นะเป็น event challenge ที่ไฮไลท์มากๆของเจ็ดปีก็คือ Ultimate Red Zone นะครับ เป็นด่านที่ยากที่สุดในเกมแล้วในตอนนี้ทั้งในเซิร์ฟเวอร์ Japan และก็ จี บี นะครับผมก็มันจะอัปเดตด่านเข้ามาเรื่อยๆนะรู้สึก อืมนั่นแหละก็สนใจนะครับผมว่าทุกคนสนใจด่านนี้มากคนเล่นแบบที่แบบว่า end game แล้วอะสนใจแน่นอนแล้วก็อยากรู้ว่ามันเล่นแล้วมันเป็นยังไงไงอยากท้าทายจัดๆบอกเลยครับเดี๋ยวเราเจอกันแน่นอนนะเลโซนนะครับผมต่อไป Boss Rush ด่านใหม่นะครับผมให้เราได้ฟาร์มเพชรฟรีๆอีกครั้งหนึ่งพวกอีเวนต์ต่างๆคือจะมาแล้วในเจ็ดปีเจ็ดในเอ่อในวันที่เจ็ดนี้เลยครับพวกอีเวนต์ต่างๆนะอืมนั่นแหละ ก็ใครอยากต้องการเพชรเพิ่มไปฟาร์มด่าน Boss Rush ล่าสุดได้นะครับได้เพชรเยอะอยู่เหมือนกันนะประมาณเกือบมันเตะหรือไม่ก็มันเตะนึงเลยมั้งสี่สิบห้าเม็ดอ่ะเอออะไรอย่างนั้นอ่ะนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็น mission นะ mission ที่เพิ่มมาสักทีนึงให้กับพวกด่าน Legend Goku จี ที Edition กับ Legend Beta นะครับก็เป็นด่านเกมยาวขวัญใจผู้เล่นหลายๆคนเนาะเล่นสนุกดีนะครับไปทำ mission ที่มันเพิ่มมาใหม่ได้ นะฮะต่อไปก็เป็นพวกด่านอีเวนต์ Dokkan ทุกด่านนะครับเปิดทุกวันนะครับเปิดทุกด่านเลยครับนะจะได้หมดปัญหาเรื่องการฟาร์มเหรียญให้ตัวละครตัวนี้ตัวนั้นตัวนู้นนะครับมันเปิดทุกตัวเลยนะครับผมในการฟาร์มเหรียญต่างๆให้กับตัวละครรวมไปถึงด่าน อี ซี เอ ด้วยนะด่าน อี ซี เอ ก็คือกลับมาทุกด่านของทุกตัวเลยนะครับผมนะแล้วก็อันนี้ด่านลูกแก้วรายวันนะครับผมเราสามารถเล่นลูกแก้วรายวันเก็บได้นะครับ เก็บลูกแก้วไอ้ลูกแก้วในการอัพเส้นทางตัวละครอะไรนะ นะแล้วก็ต่อไปเป็น Ultimate Cat นะครับ Virtual Dokkan Ultimate Cat แบบพิเศษเฉพาะของเจ็ดปี Anniversary นะซึ่งอันนี้ก็เป็นมาแล้วมาเลยมาแล้วหายเลยนะครับเราจะไม่สามารถกลับมาย้อนเล่นได้ใหม่แล้วมันเป็นของเจ็ดปีแบบเฉพาะเฉพาะจริงๆแบบ limited time มากๆนะครับผมงั้นก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาเสพบรรยากาศนะครับมาเสพด่านนี้สักครั้งหนึ่งเพราะมาครั้งเดียวมันหายไปเลยนะครับผมไอ้ด่านเนี้ยนะก็จะมาวันที่สิบเอ็ดนะครับของเดือนเจ็ดนะครับผมนะรอไปก่อนยังไม่ได้มาทันทีเนาะ หมดแล้วอันนี้น่าจะเป็น part แรกของเจ็ดปีนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะปิดท้ายด้วยด่าน วี ดี ยู ซี นะครับผมนะ ก็ถือว่าสุดยอดมากๆนี่ผมอ่านข่าวมาสิบห้านาทีเลยเหรอเนี่ย แค่อัปเดตข่าวสารเฉยๆนะเว้ยมารับเพชรก่อนละกันนี่แปดสิบหกเพชรเกือบร้อยเม็ดเลยเหรอ โอ้ เกือบร้อยเม็ดเลย นี่ผมยังไม่ได้ไปแลกไอ้ด่านไอ้นั่นนะยังไม่ได้ไปแลกแร่ Dragon Stone นะเนี่ยได้มาแปดสิบหกเม็ดจากการ login ต่างๆนะครับ เป็นเพราะผมเติมแพ็ครายเดือนนั่นแหละมันเลยได้เพชรขึ้นมาเยอะหน่อยนะครับแพ็ครายเดือนนั่นแหละ อันนี้ก็มาแลกไอ้นี้ได้นะครับแลกแร่ของ Dragon Stone ให้เป็นเพชรแบบปกติได้เลยเพียวๆเพชรๆเลยนะครับผมจากร้านป้าไปเลยเจ็ดสิบเจ็ดเม็ดเจ็ดสิบเจ็ดก้อน มา เราฟาร์มมาตลอดทั้งเดือนเพื่อสิ่งนี้แหละเจ็ดเจ็ดเม็ดอื้อหือแบบตึงๆเจ็ดเจ็ดเม็ดแบบตึงๆครับผมนี่ได้มาละ ไหนลองไปดูไอเหรียญเจ็ดปีดิว่าเหรียญเจ็ดปีมัน มีให้แลกอะไรบ้างนะ ก็น่าเหมือนทุกปีเนาะที่เอาไว้แลกพวกตัวละครต่างๆเนี่ยไอโกคู ยู ไอ ฉลองหกปีตัวโลโก้เนี่ยใครไม่ได้เคยได้หรือว่าพลาดไปก็มาแลกใหม่ได้นะประมาณนี้นะครับ มีบาดักมีฟีเซอร์ที่มันแข่งกันของสองเซิร์ฟฉลองเวอร์บายต่างๆด้วยเนาะอืม ครับประมาณนี้อ่าก็มาแลกกันได้เพชรแดงมีใครบ้างเพชรแดงตัวละครตัวเก่า อี ซี เอ ต่างๆอะเนาะ ก็จะมีตั้งแต่หนึ่งปีแหละลากไปถึงพวก ล่าสุดก็ เป็นตัวละคร ที โอ อาร์ ปกติแล้วล่ะ ที โอ อาร์ อี ซี เอ ปกติไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้มีพวกตัวละครเก่าๆแล้วแบบยังไม่ได้ปลดเส้นทางครบลุงก็แลกมาได้นะเพราะว่าพวกตัวละครเก่าๆอ่ะมันเริ่มกลับมาน้อยครั้งแล้วในแง่การสะสมอ่ะถือว่าแลกมาเลยเพราะมันก็ ไม่ได้เห็นหน้าค่าตาบ่อยนักถามว่ามันเก่งไหมก็ไม่ได้เก่งนะครับมันก็เก่งแค่บางตัวนะครับไม่ค่อยได้ใช้งานแล้ว อย่างที่ผมได้จัด tier ไปในคลิปที่แล้วนะถ้าแลกจาเนมบ้ามาจาเนมบ้าพอได้อยู่นะครับจาเนมบ้าก็เก่งอยู่แต่ก็ไม่ได้อะไรกันแล้วพวกนี้นะครับมันเก่าแล้วล่ะ มามา สักทีหนึ่งครับอยากเปิดกาชาเจ็ดปีแบบปกติมานานแล้วมากาชาตั๋ว ดูซิว่าผมจะได้อะไรหรือเปล่านะฮะ มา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 นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตู้เจ็ดปีอันนี้เนี่ยข้างตู้หรือว่าหน้าตู้ดีมากๆนะฮะมีพวกแบบตัวละคร support ต่างๆเยอะแยะหมดเลย พวกตัว sup ที่มันเก่งๆอ่ะโกเทนทั้ง จี ที โกฮังกับโกเทน จี ที ที่มัน sup ทีม จี ที ฮีโร่อะไรเงี้ยตัว sup เก่งๆมันอยู่ในตู้นี้เหมือนกันรวมไปถึง แอล อาร์ เก่งๆด้วยนะครับผม แค่คุณเปิดได้ แอล อาร์ คุณคุ้มแล้วเว้ยผมบอกเลยจริง นะ มันมี แอล อาร์ ตั้งแต่รุ่นเก่ายันรุ่นใหม่อะไรนะแต่ไม่ได้ใหม่ถึงขนาดล่าสุดก็ใหม่ใหม่กลางๆนะครับ จริงๆผมอยากได้ แอล อาร์ โกฮังเขียวภาคโบแจ็คมาปลดเส้นทางมากๆอยากได้มาปลดเส้นทางอัพคิริคอลให้มันนะฮะ ไม่รู้ผมจะได้ แอล อาร์ ในการเปิดกาชาตั๋วนี้หรือเปล่าสักตัวหนึ่งนะครับ เพราะเราได้ แอล อาร์ สักตัวหนึ่งถือว่าคุ้มแล้วนะจริงๆนะเออ ถือว่าคุ้มทุนแล้วมันเป็นตั๋วฟรีนะครับ หรือว่าปลดตัวละครตู้ปกติก็ได้ปลดทางให้มันดาวรุ่งกันไปอ่ะ พวกโกคูก็อตเบต้าก็อต ที ยู อาร์ ให้มันจะได้ อี ซี เอ นะครับใน part สองของกิจกรรม นะถ้าเราได้ปลดลุงก่อนก็จะดีมากเพราะตอนนี้ผมขาดแค่โกคูก็อตที่ยังปลดไม่ถึงลุงนะครับโกคูก็อตเขียวผมปลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยากได้เพิ่มไปสักตัวหนึ่งเอามาปลดเส้นทางดาวลุงมากๆถ้าเกมมันใจดีก็จะให้เรานะครับผม มา รู้สึกว่าผมยังไม่ได้ เอส เอส อาร์ จากตู้นี้เลยนะเนี่ยฮะไม่ออกยากเหลือเกินนะเราอะ ไม่มาแล้วเหรอโอ้โหพูดพูดปุ๊บมาปั๊บเลยแล้วใครไม่รู้เนี่ย จาเนมบูฮะตัวละครจากภาคฟิวชั่น <laughs> โอเคตัวฟรีอะนะตัวฟรี ตัวฟรีตัวฟรีนะฮะ เราไม่ได้ไปเสียเงินสักบาทกับไอ้ตัวนี้เลยไงก็เลยรับได้อยู่แล้วนะครับ มาหน่อยนะเพื่อน อยากได้ sup อะไอตัว sup ตัว sup ข้างตู้โกลเด้นวีโกคูเบต้า เฮ้ยโอ้มาแล้วพูดถึงมาแล้วคูรินบินมาฮะ ก็เป็นการการันตีหน้าตู้เลยนะ ซึ่งอยากได้อยากได้โกฮัง โกฮังโกเทน sup ไม่ก็โกเทนกับทั้ง sup จี ที นะฮะมา อ๋อขอเบต้าบูตัวเก่ากึกเลยนะเองอะ นั่นไงยูโกเทนมา นี่แหละนี่แหละของจริงครับของดีนะ support ที่ดีมากๆของทีม จี ที Hero นะซึ่งทีม จี ที Hero อ่ะก็คือทีมหลักของ เจ็ดปีแหละไอทีมไอทีมโกคูเบต้าสี่วะเออถ้างั้นได้ไอตัว sup โกเทนนี่มาถือว่าดีแล้วนะครับมันได้ใช้งานในทีม เจ็ดปีไงเออนั่นแหละเจ๋งครับ ก็ถ้าเกิดว่าผมจะได้ปลดเส้นทางหนึ่งเส้นทางในตอนนี้นะฮะ โอ้บินสี่ครับบินสี่การันตี เอส เอส อาร์ นะครับผมนะ ไปเลยครับผม ฟิวชั่น แอล อาร์ มาแล้วเย้ แอล อาร์ มาแล้วท่านผู้ชม ก็ว่าอยู่ครับมันบินมาสี่อย่างนี้แปลกๆมีเบต้ามีวิทด้วย แอล อาร์ มา ตัวอะไรนี่คือประเด็นด้วยนี่คือนี่คือ แอล อาร์ ตัวอะไรเพราะ แอล อาร์ ในตู้นี้ก็มีเก่งๆเหมือนกัน ผมไม่รู้ผมจะหวังตัวอะไรแล้ว ผมไม่รู้ผมจะหวังตัวอะไรแล้วผมไปแล้วกันครับให้มันเห็นเลยว่าจะได้ตัวอะไรไปเลยบุกตะลุยไปเลย มา แอล อาร์ ตัวอะไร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 มา โอ้โหแม่งออกท้ายๆเลยเนี่ยตลอดเลยตลอด เล่นให้เสียวให้ลุ้นตลอดมา โอ้โหไมตี้แม็ก โอ้ก็นึกจะได้ตัวละครยุคกลางยุคใหม่หน่อยแม่งได้ไมตี้แม็กอ่า มันก็มันก็สายก็ของฟรีอะนะเออ เล่นซะตกใจเลย <laughs> จะบอกเลยให้นะเพื่อนผมอะเพิ่งเปิดตู้ตั๋วนี้ไปเว้ยได้ไมตี้แม็กเหมือนกัน ผมไม่คิดว่าผมจะได้ตามมัน <laughs> ได้ตามเพื่อนกูเลยโอ้โหแม่ง เกมมันแจกไมตี้แม็กเหรอวะเฮ้ยแบบว่าตัวมันเก่าแล้วเอาไปแล้วกันนะตัวไม่ค่อยได้ใช้งานอะไรอย่างเงี้ยหรอ <laughs> อุตส่าห์ตกใจโอ้โห แอล อาร์ เบโตบูเออ ได้ แอล อาร์ แล้วเป็น Mighty Mass นะครับผม แต่ก็ไม่ใช่ไม่ดีนะ อี ซี เอ เสร็จก็ตีแรงมากนะครับก็ดีแหละ แต่ผมมีสองเส้นทางแล้วไง นี่ก็เป็นตัวละครที่เก้าสิบแล้วมั้งของ แอล อาร์ เด็กนรกนะครับผม ก็ดีที่ยังไม่ได้ปลดเส้นทางดาวรุ่งนะ ก็รับได้อยู่นะครับ เพราะให้จำไว้ว่ายังไงก็แล้วแต่ตู้นี้มันคือตู้ตั๋วฟรีนะไม่ใช่ตู้ที่เราต้องมาเครียดอะไรมากครับอย่าไปหวังเยอะนะฮะ หวังได้แต่ไม่ต้องไปเครียดกับมันถึงขั้นแบบทำไมเราไม่ได้ของดีๆกับเขาบ้าง เออ มันก็คือดวงอะแหละมันก็คือดวงไม่ได้อะไรครับทุกคนมีสิทธิ์ในการเปิดเท่ากันครับอยู่ที่ดวงแล้วตอนนี้ มาต่อเรื่อยๆ โอเค ไม่น่าจะได้อะไรแล้วฮะก็ได้มาเป็น แอล อาร์ Mighty Mass นะก็โอเคอยู่ อย่างนั้นยังถือว่าผมได้ แอล อาร์ กับเขาอ่ะเออเอาดิ ไม่ใช่ไม่ได้เลยก็ได้อยู่นะ ไม่ใช่ไม่ได้นะได้อยู่นะ แอล อาร์ อืม ตามนี้นะครับตามนี้ตามนี้ตามนี้โอเคแล้วกันนะครับผมคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าในวันพรุ่งนี้กับคลิปเปิดกาชาเจ็ดปีนะครับผมนะเพราะว่าเจ็ดปีมาพรุ่งนี้นะฮะผมก็เตรียมตัวเตรียมใจกันให้ดีนะเออขอให้ทุกคนได้กันเร็วๆอย่าให้มีใครต้องเสีย เสียเพชรไปมากกว่านี้เลยนะครับจริงๆมันก็แบบเป็นเรื่องของ ดวงอะนะเออคือของใครของมันอะแต่ก็อยากให้ทุกคนได้กันเร็วๆนะครับผมไม่ต้องอะไรมากอยากให้ทุกคน enjoy กับเกมไงนะนั่นแหละ นะครับโอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผมบาย